นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า Worldwide รายการสนทนาแบบเรียลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น วันนี้วันที่ 5 มีนาคม 2564 ที่บ้านภูเขาช่วงเช้าเรามีพิธีไหว้ครูกันค่ะ ก็จะมีไหว้ครู 4 วันนะคะ คือวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 และวันที่ 8 นี้เรามาทำความรู้จักว่าลูกศิษย์หลายคนเป็นลูกศิษย์ใหม่ก็มีหรือกระทั่งลูกศิษย์เก่าเองเนี่ย ก็รู้แหละว่าครูมี 10 องค์ แต่รายละเอียดเนี่ยน้อยมากที่เราจะกล่าวถึงครูองค์นั้นๆ เราเคยคุยกันถึงเรื่องยาครู นะทีนี้
ครับ
มา ทำความรู้จักกับบรมครูทั้ง 10 ท่านของเรา นี่นะคะ อันนี้จะเป็นภาพที่ ตอนที่โรงเรียนใช่ไหมคะลุง อันนี้เป็นภาพที่
ใช่ครับ
เราถ่ายมาจากองค์ครูที่ตั้งอยู่ที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
ครับ คือรูปบรมครูทั้ง10เนี่ย มีสร้างอยู่เนี่ย2ชุด
อืม
ชุดหนึ่งก็คืออยู่ที่ท่านอาจารย์หม่า
ค่ะ
ก็คือที่ตั้งที่โรงเรียนของสอนฮวงจุ้ย
อือฮึ
ท่านอาจารย์หม่า
ค่ะ
อีกชุดหนึ่ง อยู่ที่ วัดลันตอง แต่ภายหลัง พระอาจารย์ของเรา นะฮะพระอาจารย์พดุง
พดุง
ท่านมรณภาพไปก็มีการ โยกย้ายไปอยู่ที่วัดบวกเป็ด
ค่ะ
แทนนะฮะ ซึ่งพระอาจารย์ยอดก็เป็นผู้สืบทอดวิชาต่อจากพระอาจารย์พดุงไป
ค่ะ
ก็เอานำรูปปั้นของบรมครูทั้ง10เนี่ยไปด้วย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
คือวัตถุประสงค์ของการไหว้ครู ทุกปี
ค่ะ
ต้องบอกกล่าวก่อน มาย้อนกันไป ว่าเราไหว้ครูกันอย่างจริงจังเนี่ยเป็นแบบพิธีกรรมอะไรเนี่ยตั้งแต่สมัยพระอาจารย์พดุงท่าน ยังอยู่ที่วัดลันตองเลยนะ
ค่ะ
แล้วท่านอาจารย์หมาก็ขึ้นไปไหว้ครูคือไปไหว้พระอาจารย์พดุง ที่วัดลันตองเนี่ยทุกปีตอนแรกท่านไปไหว้ท่านเองแหละ
ค่ะ
พอภายหลังเนี่ยหลังจากที่เราได้นำวิชาของพระอาจารย์มาใช้ เขาเรียกมหาปัทมเจดีย์
อืม
นะ ก็คือใช้พวกยาครูต่างๆมาช่วยนะฮะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์เลยกล่าวว่าถ้างั้น ศิษย์ทั้งหมดที่เรียนฮวงจุ้ยกับท่านอาจารย์มา ก็น่าขึ้นไปไหว้พระอาจารย์ด้วยกัน
อืม
<laughs> ก็คือไปไหว้บรมครูทั้ง10ด้วยไหว้พระอาจารย์พดุงด้วยนั่นแหละ
ค่ะ อืม
เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ที่ให้วิชาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรา
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ขึ้นไปไหว้ปีนึงก็ขึ้นไปไหว้ที่วัดลันตองกันนะไปเชียงใหม่เลย
อืม ค่ะ
ขึ้นไปที่เชียงใหม่กัน สมัยแรกๆที่เราไหว้ครูกันก็คือทำซุ้ม ซุ้มอาบเลย นะซุ้มอาบน้ำว่านโอ้โหอาบวันทีชุดขาวนี่กลายเป็นชุดสีอะไรนะ
น้ำว่าน อ่า ฮะสีแดง
สีแดงแล้วก็อาบวันทีแบบโครมโครมเลย
<laughs>
นะแบบไม่ใช่แบบเป็นฝอยฉีดเหมือนปัจจุบันแบบอาบที่เป็นโครม
เออเทลงมาเข้าเป็นห้องห้อง
พระอาจารย์ เขาเรียกอะไรนะผสม น้ำว่านยาเอง
ค่ะ
ผมเคยเห็นพระอาจารย์เคี่ยวแบบต้ม
อืม
แล้วก็เคี่ยวว่านยาเองควบคุมเองทั้งคืนนะฮะตอนนั้นที่เราไปกัน
ค่ะ
พิธีใหญ่พิธีใหญ่ พอหลังจากท่านมรณภาพไปก็เลยต้องมาจัดที่ทางภายในบ้านภูเขา
อือฮึ
แล้วก็จะมีรูปบรมครูทั้ง10ที่เห็นในภาพ
ค่ะ
นะฮะอันนี้มีทุกปีเราไหว้ทุกปี แล้วก็จะมีรูปพระอาจารย์พดุงเนี่ยมาด้วยนะฮะ คราวนี้เวลาเราบอกว่าบรมครูทั้ง10เนี่ยบางท่านก็ ถ้าศิษย์เก่า
อือฮึ
ก็เข้าใจว่าบรมครู10มีท่านเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เป็นทางด้านวิชาอะไรก็อาจจะรู้จักกัน
อืม ค่ะ
นะอาจจะมีอย่างเช่นยาครูที่เราคุยบ่อยๆก็มียาครูของท่านโป๊ะโป๊ะออง
บัวอ่องค่ะ
โมมินคอง
อ่าฮะ
ของครูสัจจมินเลยเนี่ยประมาณนี้ที่เราคุ้นเคยก็มีอยู่ประมาณ
ค่ะ
3-4 ท่านหรือท่านมหาเถระโอสถา นะฮะ หรือพระมหาเถรคันช่องเนี่ยที่เราจะคุ้นเคยกัน แต่จริงๆแล้วมีครูอีกตั้ง 6-7 ท่านที่บางทีลูกศิษย์ ที่เป็นศิษย์ใหม่ๆอาจจะยังไม่ค่อยทราบชื่อของท่าน
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันก็เดี๋ยวให้คุณตาโต
อือฮึ
นำเสนอภาพแล้วก็ชี้ไปเอาชัดๆอยู่ข้างหน้าจะได้เห็นชัดๆว่าบรมครูแต่ท่านนี่เป็นอย่างไร
ค่ะ ได้ ค่ะ อือฮึค่ะ
นะฮะท่านแรกคือ โป๊ะต่อเอนะฮะ
ค่ะ
องค์นี้ครับโป๊ะต่อเอ เป็นก็เรียกเป็นพ่อครูยาครูสาย เนี่ย นะปัทมเจดีย์เนี่ย ครูองค์แรกเลยนะฮะ ซึ่ง ประวัติท่านเนี่ยมันว่าเป็นครูองค์แรกที่ศึกษาทางด้าน เรื่องยา เพราะว่า มีประวัติว่าท่านเนี่ยหมายถึงเป็นเหมือนเป็นพระโพธิสัตว์กับชาติมาเกิดนะฮะ แล้วก็เป็นบิดาของ เจ้าสัจจมินนะฮะซึ่งจะเป็นองค์ต่อไปที่เราจะพูดถึงกัน
ค่ะ
นะฮะองค์ที่สองคือ บรมครูพระโป๊ะอ่อง ท่านเป็นครู ที่เรียกว่าเป็นครูของบุเรงนองนะฮะ ที่มือท่านจะถือยาเห็นไหมมียาอยู่
ค่ะ อ่าฮะ
ที่ถ้าเกิดใครบูชายาครูจะเห็นว่าในมือท่านถือยาครูอยู่นะฮะ ท่านก็เป็นผู้ที่แบบแนะนำ ให้บุเรงนองเนี่ยทำเคล็ดทำอะไรต่างๆมีวิชาปฐมังสิทธิธรรมเจดีย์เนี่ย มากมายนะฮะสร้างยาดำรงธาตุขันธ์
ค่ะ
เพื่อจะดูแลรักษาพระธาตุสำคัญทั้ง5ของเมืองม่าน อันบรรจุเครื่องอัฐบริขารของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย นะ ตลอด ยุค พระพุทธเจ้าใน ปัจจุบันนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ครูองค์ที่3ท่านเอาสัจจมินโปมินคองนะฮะ ท่านก็เป็นครู ที่สำเร็จวิชากายทิพย์
ค่ะ
ร่างกายเป็นทิพย์ท่านฝึกวิชานี้นะฮะดวงจิตเป็นทิพย์มีฤทธิ์มากพอกับท่านป๊อปอ่อง ที่เป็นอาจารย์ของบุเรงนองและท่านทั้งสองเนี่ยเคยใช้วิชาทางสายเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับต่อสู้กันเนี่ย
อ๋อค่ะ
แล้วปรากฏว่าไม่มีใครแพ้ชนะ
ทดลองทดสอบอือฮึ
ก็มีใครแพ้ชัยชนะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น คือทั้งครูบรมครูโป๊ะมิงของครูโป๊ะปออ่องเนี่ย เรารับทอดถ่ายทอดเรื่องยาครูเนี่ยมาหลายองค์ด้วยกัน
ค่ะ
มาจากสองท่านนี้แหละ
อือฮึ
นะฮะที่เรามีบูชายาครูมหากายะ
ค่ะ
นะฮะมหานัทนะฮะ เศรษฐีทั้งห้า
อือฮึ
อนาติกะ
ค่ะ
มหาธนัง มหากิจจาเทวโอสถะอะไรอย่างเนี้ยฮะ
ทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเนี่ยก็มาจากสองท่านเนี่ยเป็นหลักนะฮะ
ค่ะ
ท่านต่อไปก็คือ ก็ครูสัจจมิน นะครูสัจจมิน
องค์ที่ยืนอยู่ตรงกลางนี้นะ
องค์ที่ยืนอยู่มีชุดแบบแต่งตัวเหมือนกษัตริย์
ค่ะ
นะฮะ กษัตริย์จามินเนี่ยก็ท่านก็เกิดมาเนี่ย ตอนท่านเกิดมานี่ท่านมีถือดอกไม้ทิพย์ออกมาด้วยนะ
ค่ะ
ดอกไม้ทิพย์เนี่ยเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะและในมือของท่านมีเครื่องหมายสวัสดิกะ
อือฮึ
ซึ่งเครื่องหมายสวัสดิกะเนี่ย ที่ฝ่ามือของอาจารย์หมาของเราก็มี
ก็มี
เพราะท่านเนี่ยไปสืบทอดวิชานี้มา
ค่ะ
แล้วก็ได้มีศักดิ์เครื่องหมายสวัสดิกะก็หมายความว่าท่านก็เป็นผู้ที่สืบทอด วิชาเรื่องของยาครูจากท่านสัจจมินมาโดยตรงนะฮะ
ค่ะ
นะโดยการนำดอกไม้ที่ติดตัวมาเนี่ยมาผสมทำยาต่างๆทั้งหลายทั้งปวง
อืม
ก็อย่างที่เมื่อสัก2 วันก่อน ที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงยา ที่จะนำให้แจกให้ศิษย์
จินตามยะ
จินตามายะ ที่ว่ามาจาก ทางสายบุเรงนอง
ค่ะ
แล้วก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆมาเข้ามาในเมืองไทยแล้วปรากฏว่า
อือฮึ
ชื่อก็ ปรับเปลี่ยนไป
อ่าฮะ
นะฮะว่าเป็นเรียกว่าเป็น ตำรับยา
ค่ะ
จินดามณี
มณีอือฮึ
นะฮะซึ่งบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ก็คือถ้าเกิดมีดอกไม้ทิพย์ของท่านจัตมินเนี่ยผสมลงไปในยานี้แล้ว ก็สามารถ ช่วยได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก้โรคเวรกรรมบรรเทากรรม
ค่ะ
พลิกร้ายกลายเป็นดีนะฮะแก้อุปสรรค นะฮะต่างๆขจัดปัญหา ทางด้านชีวิตทางด้านการงานการเงิน108 ประการที่ท่านอาจารย์เองก็มีเมตตานะ
อืม ค่ะ
ท่านก็บอกว่านำมาแจกให้กับศิษย์ซึ่งต้องลงทะเบียนกันซึ่งตอนนี้เปิดแล้ว
อืม ค่ะ
เปิดลงทะเบียนแล้ว ก็
รับในวัน
หน้าเฟซเหมือนเดิมก็เลือกวันแต่ต้องย้ำนิดนึงว่า
ค่ะ วันเดียว
1ท่าน ก็1ชื่อลง
ค่ะ วันใดวันหนึ่ง
ท่านอ ย่าไปลงแบบครั้งเดียวหลายชื่อเครื่องก็ลงเฉพาะชื่อแรกชื่อเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นบางท่านที่ เหตุการณ์ที่ผ่านมาในการแจกพระบรมสารีริกธาตุ บางท่านบอกลงแล้วแต่ไม่มีชื่อ ก็เพราะเหตุนี้เพราะว่า โดยระบบ
ลงซ้ำไง มันเลยปฏิเสธหรือ cancel ให้เลย
เนี่ยท่านลง1ครั้งได้1ชื่อเลือกแค่1วัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านจะลงแบบมาทั้งครอบครัวในวันเดียวกันท่านต้องลงมี5ท่านก็ลง5ครั้ง
ค่ะ
ครั้งละ1ชื่อ ก็จะได้ไป
ซึ่งยานี้จะทำการแจกในวันที่ 12 13 14 เมษายน 2564 ก็คือช่วงสงกรานต์นั่นเอง
แล้วปริมาณที่ท่านอาจารย์แจกให้เนี่ยไม่น้อยนะ
ค่ะ
ครึ่งเม็ด
เอาดูนะ
ครึ่งเม็ดยา
ค่ะนี่ตาโตเอามา
เอามา
นิดนึงใช่ใช่ค่ะคือต้องให้ดูนิดนึงค่ะ
ดูนิดเดียว
ดูนิดเดียว
ห้ามดูเยอะเหรอครับ
นี่ค่ะ อันนี้
ว่าแต่ของจริงนี่ไม่น้อยนะ
ถือว่าใหญ่เห็นไหมตรงนี้เนี่ยก็คือแบ่งเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยค่ะจะได้
ชิ้น
หนุนกล้องอ่ะฮะหนึ่งคนจะได้2ชิ้นอย่างนี้ค่ะเพราะว่ายาเม็ดลูกกลมๆแบ่งออกเป็น4 ส่วน
เม็ดกลม เป็น 4ส่วน
แล้วแต่ละคนจะได้ไป2ส่วนเพราะฉะนั้นเท่ากับได้ครึ่งลูกนะ
นี่ครึ่งเม็ด
และ และยาเนี่ยคือไม่ว่าจะเล็กน้อยขนาดเนี้ยแต่สามารถขยาย
สมน้ำมนต์ ทำน้ำมนต์ได้
มีคุณสมบัติที่จะ ทำให้คุณสมปรารถนาหรืออะไรมากมายไม่ได้อยู่ที่ความเล็กน้อย
มากมาย ขนาดน้อยขนาดเล็ก
ใช่ ใช่ใช่
แต่อยู่ที่ ฤทธิ์
ฤทธิ์ของยา
นะฮะสรรพคุณอันวิเศษอันเป็นทิพย์
ค่ะ อือฮึ
นะฮะของยาที่ท่านอาจารย์มีเมตตา
ค่ะ
มอบกับศิษย์ทุกท่านองค์ต่อมาก็เป็นผู้ท่านครูโป๊ะต่อปิวนะฮะ
ค่ะ
ท่านเป็นผู้ที่ อย่างรู้ในจิตมนุษย์และเทวดา รู้อดีตและปัจจุบัน นะฮะรู้อดีตและปัจจุบัน ครูโป๊ะต่อปิวนะฮะ รู้อดีตปัจจุบันและอนาคต หรือถ้าเรียกว่าจินตามยะ จินตามยะ นะฮะ
อืม
ต่อไป ท่านครู เพาะต่อปุ้ย ท่านมีกายเป็นทิพย์ ทนทานต่อพิษทั้งหลายได้ ชุบ ชีวิตคนที่ตายจากพิษงูให้ฟื้นนะฮะนะอันนี้ ก็เรียกว่า เป็นครูผู้ชำนาญเรื่องพิษนะฮะ
ในมือท่านก็เลยจะมีจับงูไว้ค่ะ
ที่คุณจัตุปากาชี
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรูปครูท่านใดที่มีจับงูไว้ในมือแสดงว่าท่านเนี่ยคือท่านครู โป๊ะต่อปุ้ยซึ่งเป็นผู้ที่ชำนาญเรื่องของพิษงูนะฮะ
ค่ะ
ต่อไปท่านครูอ่องวิชา ก็คือเรื่องท่านมีความชำนาญเรื่องของการ เรื่องของยันเทียนนะฮะแล้วก็ตะกรุดต่างๆนะอันนี้ก็ทำให้ท่านนี่สำเร็จวิชานี้แล้วบางส่วนอย่างเทียนยันเทียนที่วัดล้านตองที่เราเคยจุดเทียนกันเนี่ยก็คือจากท่านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของท่านครูสังวิชา ท่านสำเร็จวิชาเล่นแร่แปรธาตุ สยาสังวิชา ท่านก็เป็นเที่ยวชาเรื่องเล่นแร่แปรธาตุนะ ก็คือ เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรนำวิชาต่างๆมาทำให้ธาตุ เป็นทองทำประหลอดให้เป็นทองได้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของวิชา
ค่ะ
ทางด้านนี้เล่นแร่แปรธาตุต่างๆ ต่อไปท่านครูอีกท่านหนึ่งที่เหมือนทหารแต่งชุดเหมือนทหารเลยยืนถือกลองมีหมวกอย่างเงี้ยนะฮะท่านเรียกว่าเสวิชา ท่านเป็นเทพแห่งยาเทวดาทั้ง9แปลงเป็นชีปะขาว มาสอนวิชากายทิพย์ และสร้างสูตรยาชั้นสูง ที่เราใช้กันมาถึงทุกวันนี้นะฮะ
ค่ะ
องค์ที่10คือท่านมหาโอสถะ นะฮะ หรือที่เราเรียกกันทั่วไปคือพระมหาเถรคันช่อง
เทียนคันช่อง เป็น
พระมหาเถรคันช่องนี่ก็คือเป็นพระอาจารย์
พระอาจารย์ของพระนเรศวรอีกด้วย
ของบุเรงนองด้วย
ค่ะ
แล้วก็ สุดท้ายท่านก็ตามเสด็จสมเด็จพระนเรศวรนี่กลับมาที่อยุธยา
อือฮึ
นะฮะหรือพอมาอยู่เมืองไทยก็คือเรียกว่าสมเด็จพระพานรัตน์
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ท่านก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องรวบรวมตำรับยา ต่างๆนะฮะ ตำรับยาเพื่อชนะมนต์ดำพวกเวทมนต์ดำคุณไสยถอนพิษ ถอนมนต์ดำอย่างเงี้ยนะท่านก็มีความเชี่ยวชาญ เขาเรียกพระมหาเถระโอสถะมหาเถรนะฮะ ก็คือบรมครูของเราองค์ที่เป็นเหมือนเป็นพระเลยนะฮะ เหมือนเป็นองค์พระเลยใช่ใช่เป็นองค์พระแล้วก็มีถือไม้เท้า
ค่ะ
ในวันนี้ที่เรามาไหว้ครูกันก็คือเราจะไหว้บรมครูทั้ง10 ขอทานโทษครับ นอกจากบรมครูทั้ง10ก็มีพระอาจารย์พดุง
ค่ะ
ด้วยนะฮะ มีพระอาจารย์พดุงซึ่งเป็นพระอาจารย์ อยู่ที่วัดลันตองเมื่อสักท่านมรณภาพไปแล้วเมื่อสัก3 ปีก่อนได้นะฮะเราก็ยังระลึกถึงท่านอยู่
อือฮึ
ด้วยความที่ท่านมีเมตตาตอนผมไปวัดลันตองท่านมีเมตตากับทีมงานที่ไปจัดงานมาก
อืม
ท่านมาดูแลตลอดท่านไม่ได้หลับได้นอนท่านก็เดินตรวจงานท่านไปเรื่อยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนที่เราไปจัดงานกฐินอะไรทอดอะไรเนี่ย สมโภชอะไรต่างๆเนี่ยหรือไหว้ครู ท่านก็มีเมตตาทำของวิเศษแจกเรา
อืม
ตลอด
ค่ะ
ว่าจะเป็นตะกรุด เป็น อะไรเม็ดยาใช่ไหม
เม็ดยาครูนั่นแหละ
เม็ดยาอะไรที่ตอนนี้กลายเป็นของหายากแล้ว
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยท่านก็มีเมตตาแจกลูกศิษย์ เยอะแยะไปหมดนะฮะอันนี้ก็ ทุกวันนี้เราคือเมื่อเรานำวิชาของท่านมาใช้ยาครูที่ต่างๆ ที่เราสูตรแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างมหายา56ประการ มหาธนังมหากิจจาเนี่ยมหาปรมัตถ์เนี่ยแล้วท่านประสบความสำเร็จเนี่ย สิ่งนี้คือเราก็มีวิธีการที่จะตอบแทน บุญคุณของบรมครูทั้ง10ของเราได้ด้วยการมาไหว้ครูกันซึ่งแค่เพียงปีละครั้งเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ และก็หลังจากเราไหว้ครูกันเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำมนต์เสร็จเรียบร้อยได้ ยา นะคะเทวโอสถะ
ครับ
แล้วก็เป็นน้ำมนต์ ทั้ง6ชนิดที่ก็อาบนั่นแหละก็ได้เอากลับไปด้วย
ฮะ น้ำมนต์ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์6 ชนิดครับ
ค่ะ ทีนี้ ช่วงบ่าย
ตั้งแต่บ่ายโมง ถึง 5 โมงเย็น
ถึง ค่ะที่เห็นด้านหลัง
หลังจากเสร็จพิธีเพราะวันนี้พิธีเสร็จเร็วมากนะไม่ถึง 11 โมงก็เสร็จหมดแล้ว
เพราะว่ามีระเบียบแล้วก็เราจัดคนตามประกาศด้วย
ทุกท่าน ครับ
ค่ะที่ห้องสัมมนาภายในรีสอร์ทฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
บ้าน รีสอร์ทบ้านภูเกา
อยู่ ด้านหน้าล็อบบี้
ฮะ
ค่ะก็จะจัดให้มีการนำเคล็ดหรือบูชาเคล็ด
เคล็ดฮวงจุ้ย นำเคล็ดฮวงจุ้ยมา
ลด 20%
ลด 20% ให้ท่านที่แบบมาไหว้ครูแล้วมีโอกาสได้เข้ามาดูเผื่อท่าน
ค่ะ
ขาดตกบกพร่องเรื่องเคล็ดชิ้นไหน
อือฮึ
นะฮะแล้วอยู่ไกลอย่างเงี้ย แล้วนี่มาถึงไหว้ครูแล้วก็ไม่ต้องเสียเที่ยว
ค่ะ
ก็มาดู
หรือใครที่ไม่ได้มาไหว้ครู ช่วงบ่ายขับรถมีโอกาสแวะเข้ามาได้
ก็แวะมาได้ ก็เชิญชวนทุกท่าน
ค่ะ